<laughs> มาแล้วพี่น้องบ่เข้าใจเฮ็ดหยังกัน เป็นหยังเนาะ
เจ้า
หยังบ่ได้เป็นหยัง
ไปหยังบาด
เออ
เป็นกะลีเขาบ่ได้บรรจุ
เออ
ตอนนี้ไปยังอยู่บรรจุพ่อมันก็ราชการ
กะลิงอันนี้ใส่ข้อหัวน่ะ
กะลิงกะลิง
ไม่หยังเนาะบัดนี้มาลืมบึ้มบั้มไปหยังกันเนาะทางนี้
วันนี้ไฟบ่ไฟมาละตัว
พี่น้องมาเด้อบักขามบักขามของหวานบักขาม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 กับหวาน
จากกู เอามาส่งเสริมกันเนี่ย
คุยบ้านไหนจังหวัดไหน ขอกล้วยหน่อยหนึ่งเด้อ
เอาไปยัดบ่
เพราะพี่ยา
บักขามหวานพี่น้อง หวานบักขาม
บ้านห้างพลังโลโก้อยู่ไสมาซื้อบักขามซอย
อาศัยกินไว้
เป็นหมู่บ้านลับแลดอก เป็นหมู่บ้านลับแล บ้านฮักพลังโลโก้เป็นหมู่บ้านลับแลหาบ่เห็นหายากยากแต่ว่าเนี่ยฮะ
กูว่ามีแต่ไม่ยิ่งบ่แม่นหาบ่เห็น
บ่แม่น
หมู่บ้านลึกลับ
ซ่องอันนั้นเพิ่นบ่ใครมาได้แม่ซ่องที่เป็นแต่ได้เสียเงินเพิ่นบ่ใครมา
สั้นเร็ว
นั่นนั่น
หวานหวานเด้กล้วย
กล้วยหอมสีทอง
ก็คือว่าใส่แพ็คดีๆแน่
เอาแล้วหน่วยหนึง
เขาสั่งให้เลยตลาดลำเพิ่น
โอ้ยมึงเกิดใจได้ไหมมึงยังซุยกล้วยกูอยู่กูสิ
พอได้อยู่พอได้อยู่พอได้กินพอได้อยู่พอได้กินเนาะเออ
เออ
จากเพชรบูรณ์บักขามสีทอง
สีทองแม่มันใส่น้อยมันเลยอัดตาดอยู่
ทองบ่ทองว่าทองกูเปียงนั่น
ถ้าก็ไปซื้อบักเขียงยาว
เอาไปต่อบักเจียงเงาเอาบักบวบจะไม่เหลี่ยม
ขนมพวกลูกจะเฝ้าตัวเบาๆขายก่อนขนม
แล้วมีหลายถุงอยู่ค่ะ
ทั้งหมด
ทั้งหมด
เท่าไหร่
ไม่ใช่มันหันจะเอาไปนะมันเจ็ดมันวะ
บ่ฮู้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
1 2 3 4อันนี้เอาไป
เก้า
ไม่เอาทำไมของพี่ย่าต้องหันไปหน่อยนึงไหมเขาบอกว่านั่น
เจ็ดถุงเอาอ่ะก้อนเจ็ดถุง
1 2 3 4
หาก็บอก
หาครับออก
เอาอยู่เอาอีกสอง
เอาบอกเอา
เดี๋ยวเสียมาอีกอยู่ดิ
ห้า
เสียมาอีกอยู่ดิ
ยังยัง
เอาครบเลย7ถุง
ยัง
เอาหาเจ้าเลยจะออกสามเป็นเจ็ดท่านขอถามก้อนเอา
นี่แม่1 2 3 4
สี่ห้าเขาบอกออก
6 7นี่แม่
เออนี่ดิ
เอาเขาบอกออกนี่อันนี้ก็7นี่
เออเออ
เอาไว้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 
หนูเสียมา
สิมีอีกอยู่เสียมาอีกบ่ละ
<laughs>
บ่
กินข้าว
กำลังกวนเดี๋ยวกำลังเอามาอีกอยู่ดิ
บ้านได้อันนี้อยู่ได้ได้ต้านบักเอออยากได้อันนี้
เดี๋ยวนี้เต้บ้านเขาเจ้านั่งต้มมา
กำลัง
เอาผู้จักดูเขาเจ้าจะต้มมาใส่นิทรรศการเขา
บ่แม่น
บ่ได้
เอาหน้าไปยังจะถุงนับไปก่อน
ไอ้ของแม่เจ้า
เขาไอ้ยังก่อน
ของแม่งา
ว่าจะไม่ใช่
เอานับก่อนนั่งจะถุง
บอกแอดดี้มันขึ้นนางงูซื้อก็นำไปกูเดินนี่
เอา
บักขาเอ้ย
2 4 5 หก
เจ็ด
สี่ แปด เก้า 10 11 12 13 14 14 อัน
พี่จำแรง
อีหยังนะ
เดี๋ยวข่อยแม่นับอีก
14 อัน
เออ
14 ห่อ
โอเคครับพี่ พี่ยาขอบ
แซ่บบ่
ครับ ขอบคุณพี่
บ่ทันกิน
หวาน
อร่อยนะ
หวานนี่หวานแท้ หวานแท้ข้อหวาน
ไปร่อนไฟเอาบ่เนาะ
บักขามหวานก็หวานอีก
หวาน ของหวานซ้ำเลย หวาน อันนี้หวานเขาก็นั่น
จะว่าเกิดอีก จะว่าเกิดอีก ก็ว่าเกิดอีก
เสียงสดๆ อยู่บัด
กล้วย ค่าซื้อกล้วย ว่าค่าซื้อกล้วย
ไม่ใช่อีก
ขอเขามานี่มาขาย
กล้วยคือคุณโลโก้
อัน
กล้วยคือจังของเจ้านี่ล่ะ
แม่น
เจ้ามาแต่ไสนี่
14 ถุงค่ะ
มันว่า มันมีหน่วยใหญ่บ่ค่อยกินเบิดแล้ว
บ่มีอะไรตรงๆ เจอ
บ่
ผมข่อยคัดกินเบิดแล้ว
ถุงละ 15
สิมีอีกอยู่นี่ครับ ที่เราไปเอานี่แม่
เอากะนับเฉพาะอยู่นี่ก่อนว่ามึงจะโลภไหล
เอา
เอามาฮอดจังค่อยเจ้านำไม่ก็ได้
ขาย
บ่ถามกูเรื่องขายจังโลภอยู่แม่
กันแม่
โอ้ ข่อยเมีย
เออ เพิ่นไปหยัง เพิ่นเหมานี่สี่ถุงแล้วไง เพิ่นเหมา
เอาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องตลาดสด
ให้เพิ่นเอามาซะก่อน ให้ถุงแล้วซะก่อนก็ได้ดอก
ยังคบกันบ่กับเมีย
คบกันอยู่ แต่ว่าเขาร้อยเป็นน้อยกันแล้วครับ เสียออกแล้ว
เพราะว่าติดตามข่าวว่าเห็นแบบมีกิ๊กมีกัก
มันไปตกด่างมากูบ่ได้บ่มีนี่กูว่านี่ มือแม่มันเหม็นแต่มันเป็นสีกปลาแดกแท้
เด้ กินแต่ กินแต่หมู
จับ
โอ้ ข่อยเมีย โอ้ ข่อยเมีย ข่อยเมีย สวัสดีครับ โอ้ ข่อยหัวคัก มื้อแลงก็สิ
ว่ามันดารา
<laughs>
เอามาแต่ยังสะดุ้งกูมาล่ำ
จะเป็นหยัง
ข่อยมาล่าง ข่อยมาล่างว่ากินตำบักหุ่ง ข่อยไปใส่ดาวบักแอนดี้กับยัน กับอันพ่อใหญ่สายชน
มีความสุขเนาะ ได้แกล้งคนเนาะ
เดี๋ยวไปหา โอ้ย แอดดินบ่รู้ตัวนะ เออ แอดดินบ่รู้ตัว โอ้ย เมีย
ลูก
แซ่บบ่อันเนี้ยหวานเนี่ย
เพิ่นมาให้เจ้าแล้ว เจ้าขึ้น
บ่หวานนี่แหม
เจ้าขึ้นไปขายไหม
แอดดินอยากติดหัว แอดดินอยากติดหัว โอ้ ข่อยเมีย
เอามีอีกเรื่องขนมกำลังมา
อีกละ ยังมันเบิด ว่าได้สาคูอยู่
เดี๋ยวมีอีก เดี๋ยวมีอีก เดี๋ยวก็ได้เหมาอีก
มีก็จังเว้าก็ได้ดอก
เอามึงยากหยัง
เอากูบ่ทันได้ขายอยู่
เอาหวานมาสั่น
เออ ให้มึงเอามาสักวันมึงจะโอ้
สี่หลอดกูเลยสิเนา
บักขามหวานหวานหวานพี่น้อง
ว่าไว้จนเป็นแมงเนาะ
เสียอย่างเดียวมอดขึ้น
ซื้อไปตั้งแต่วันที่ 14 พุ้นน่ะ
ทีแรกมันก็บ่ขึ้นดอก
เออ ยังอีก 19 ถุง
เออ
ของหวานยังอีก 19 ถุง
รอดไหมอ่ะ
เออ บ่ได้รอดมาเนี่ย กำลังไห้กำลังมาเนี่ย
มึงจะมาโจมหมอมาโลด เพิ่นเหมาหมดหมอ
19 ถุงพี่น้อง ถุงละ 15 บาทนะจ้า
เป็นจักบาท
หมอนี่ตีไปได้ 200 บาง
210 บาท กับ 100 หนึ่งเป็น 310 บาททั้งเบิด ไปแล้ว
โอ้ ขอปวดหัว
สมน้ำหน้าในเขาหนีจากแล้ว หมู่หนีจากแล้วพี่น้อง ไปแล้วครับ
เอาเต้นเอาสิ
วุ่นวายขนาดเลยว่าอย่าง
ตลาดสด
เป็นวุ่นวายโลด
แม่น
หวานนี่ 19 ถุง เอาอีกเนี่ย
อันนี้มาอีก 19 ถุงแต่ว่าตัวนี้เนี่ย
เออ
แค่ตัวนี้ครับแล้วกันที่ละแผลอย่าว่าไป
คนเป็นเบาหวานเฮ็ดเบาหวานเด้อพี่ เฮ็ดหวานเด้อพี่น้อง
ยาข่อยเฮ็ดยา
โอ้ บ่
ขายยา
ข่อยฮู้จักอยู่เพียงว่ามันจะขายตั้งแต่หวานหวาน
ไม่ยัง
มันสิเฮ็ดแซงให้ผู้อื่นเป็นหวานคือมัน ฮู้จักอยู่ แม่นบ่
ฮัลโหล
แต่ว่าตอนนี้สั่งมาอีกแล้ว 19 ถุง
เออ
เออ ให้แม่เอามาส่งอยู่แล้ว
ไปแล้ว ไปแล้ว ธุรกิจ
ธุรกิจครอบครัว
เออ
เดี๋ยวนี้ให้ว่าอันแม่ผู้คนสร้างอยู่กำลังไปซื้ออัน กำลังไปซื้ออัน
เออ
แล้วผู้มาต้มอยู่เดี๋ยวนี้
แบบว่าเบิดแล้ว ที่จริงเบิด เออ ที่จริงเบิดแล้ว
เออ หมดแล้ว
พี่น้องเอ้ย พักไว้สักวันของหวานบ่ที่หลอดข่อยก็เนี่ย
นี่ไม่ครับ
ที่หลอดก็ยังติดไปใส่มาใส่ อยากทำได้พวกลูก
ฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้อง ของหวาน ขอบคุณของหวาน นี่ อ้วนเอามาขาย เอา กดไลค์กดแชร์พี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ
เหลืออยู่ 19 ถุงนะจ้า ของหวานสาคูกับบักอือ
6 โล 6 โล พี่น้อง 6 โล เหลือ 6 โล
แอดดี้กินกล้วยบ่ เอา
หยัง
กล้วย
เอามา กล้วยกับไป
ขายมึงแล้วขายถุงละ 100 มึง
บ่แม่นมันเอาซุ่มไปอะ
บ่ ซุป
เมาอยู่
เมาม่วง
หางเครื่องมันหลายเด้ มันจะถือคนละถุงบ่ดี
มันยังกวนอยู่
คันเมาหมดเทื่อเดียวคนละจ่ายหมดเลย
พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับผม
เพิ่นเอา 14
จ้า